สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปามี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ EP 6 นะคะ โจล่าซันช่วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะตั้งใจฟังนะ เพราะว่ามันเป็นสรุปของโจล่าซันทั้งหมดเลยนะคะ ข้อแรกเลยช่วยในเรื่องกันแดดสะท้อนแสงแดดนะคะ UVA UVB เนาะข้อที่2เลยฝ้ากระจุดด่างดำรอยแดงรอยดำนะคะ ข้อที่3เลยช่วยในเรื่องผิวใสริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นของผิวและคอลลาเจน ข้อที่4นะคะ ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าการทำงานของแต่ละอันเนี่ยเขาทำงานกันยังไงเขาไปช่วยยังไงนะคะ มาดูข้อแรกก่อนเลยนะคะ ปกป้องผิวสะท้อนแสงแดด UVA และ UVB นะคะ UV <coughs> ขออภัยนะคะ UVA และ UVB เนี่ยเขาจะมาจากแสงแดดนะคะ UVA จะเป็นแสงแดดที่แดดไม่มีแดดนะคะ หรือว่าแดดตลอดทั้งวันเนาะ UVB เนี่ยเขาจะเป็นแดดแค่ช่วงเที่ยงช่วงแรงๆนะคะ ถามว่า2อันนี้อันไหนอันตรายUVA นะคะ อันตรายเพราะว่าส่องได้จนถึงชั้นหนังแท้เลยนะคะ พวก UVB เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นพวกเบิร์นเนาะ พวกที่ทำให้เราเนี่ยเวลาทำให้เราเนี่ยผิวเข้มนะคะ ลองสังเกตดูเวลาเที่ยงเราไปเที่ยวทะเลแบบนี้ค่ะ เราไปยืนอยู่ในทะเลเล่นน้ำประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าผิวคล้ำ อันนี้แหละคือ UVB UVB มันจะอยู่แค่ช่วงผิวหนังกำพร้าเท่านั้นเองนะคะ มาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของป้องกันผิวสะท้อนรังสี UVA และ UVB รังสี UVA UVB เนี่ยมาจากแสงแดดนะคะ จริงๆมันมีอยู่3รังสีเนาะ UVA UVB UVC นะคะ แต่ตัวที่ส่องมาถึงโลกเนี่ยจะมีแค่ A กับ B เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลย UVA นะคะ UVA จะเป็นรังสีเนี่ยคลื่นความยาวมากนะคะ สามารถส่องได้มาถึงชั้นหนังแท้เลยนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเนี่ยแหละฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วถามว่านั่งทำงานข้างกระจกเนี่ยก็ไม่รอดนะคะ UVA เนี่ยส่องทะลุกระจกได้เลยนะคะ และตัดมานะคะจะเป็น UVB นะคะ UVB เนี่ยเขาจะเป็น พวกที่ ส่องได้ถึงแค่ชั้นหนังกำพร้านะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเบิร์นนะคะ เวลาเราไปตากแดดนะคะ เล่นน้ำทะเลจะรู้สึกว่าผิวคล้ำขึ้น นี่ก็เกิดจาก UVB แล้วถามว่า2ตัวนี้จะเจอในช่วงไหนเนาะ UVA เนี่ยจะเป็นแดดที่แบบ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงนะคะ จะเป็นแดดอ่อนๆ แดดที่เหมือนกับไม่มีแดด แต่ว่าอันตรายมากนะคะ UVB เนี่ยเขาจะเจอประมาณช่วงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ จะเป็นแดดพวกแรงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอันตรายจาก UVA UVB เนี่ยเกิดอะไรบ้างนะคะ บางคนนะคะ เกิดอาการแพ้แดดนะคะ เพราะว่าแดดส่องมาแล้วมาทำปฏิกิริยากับบนผิวหนังเรานะคะทำให้แดงนะคะทำให้ผื่นขึ้นได้นะคะ อันที่สองเลยนะคะ เกิดฝ้ากระนั่นเองนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยนะคะ อันที่สามเลยผิวไหม้แดดนะคะ ถ้าเราไปเจอแดดนานๆนะคะ เกิดการผิวไหม้แดดผิวลอกได้นะคะ ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าเราเจอสะสมเวลานานก็ทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่ะต่อมาเรามาดูนะคะ ผิวที่ไม่มีเกราะป้องกันแดดกับผิวที่มีเกราะป้องกันแดดนะคะ รูปซ้ายเลยนะคะ ผิวที่ไม่มีเกราะป้องกันนะ เวลาแดดส่องลงมาปึ้งนะคะ ทั้ง UVA UVB นะคะ จะส่องไปถึงชั้นหนังแท้เลยนะคะ จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะคะ เกิดฝ้ากระนะคะ เกิดริ้วรอยนะคะมาดูด้านซ้ายเลย ผิวที่มีเกราะป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะทาครีมกันแดด ไม่ว่าจะกินวิตามินกันแดดนะคะ เวลาแดดมันส่องลงมาปึ้งนะคะ มันก็จะสะท้อนกลับออกไป ไม่ทำให้เกิดริ้วรอย ไม่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองนะคะค่ะมาดูผลการทดลองกันนะคะ ของ ชาวญี่ปุ่นนะคะ เปรียบเทียบกับคนที่ ไม่ได้ทานวิตามินนะคะ กับคนที่ทานวิตามินเนาะ พอเขาทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปฉายรังสีนะคะ ยิง UV เข้าไปต่อเนื่องเลย 45 นาทีนะคะ พบว่าคนที่ไม่ได้กินวิตามินเนี่ย ผิวเนี่ยมีการแดงขึ้นนะคะ แต่คนที่ กินวิตามินเนี่ยผิวไม่แดงเลยนะคะ ผิวที่แดงเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากบนผิวเราเนี่ยจะมีกรดอ่อนๆอยู่เพื่อป้องกันพวกแบคทีเรียเข้าผิวเนาะ การที่UV นะคะส่องต่อเนื่องนานๆนะคะ เขาจะไปทำปฏิกิริยากับกรดนะคะทำให้กรดพวกนี้ เกิดการกัดผิวเราได้ทำให้ผิวเราแดงขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าผิวแดงก็อาจจะส่งผลให้ผิวเราอักเสบอาจจะเกิดเป็นฝ้ากระเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้คือผลทดลองการันตีเลยนะคะ ว่าคนที่กินวิตามินกันแดดเนี่ยไม่มีผิวแดงเลย แล้วเวลาเรากินโจล่าซันเนาะไปเจอแดดร้อนๆไปเจอ แดดตอนกลางวันเนี่ยไม่แสบไม่ร้อนไม่แดงเลยนะคะ นี้เรามาดูกันนะคะว่ายังช่วยในเรื่องปกป้องผิวในเรื่อง ช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของผิวหลังจากโดนแดดนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้ผิวเนี่ย ทนต่อแสงแดดได้นานขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ป้องกันปัจจัยภายนอกพวกแดดพวกลมมลพิษต่างๆทานแล้วนะคะ ไม่แสบไม่คันไม่ลอกไม่แดงเนาะแล้วก็ปรับสีผิวให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของผู้ที่ใช้นะบอกว่าดีมากเลยค่ะโดนแดดไม่แสบเหมือนแต่ก่อนเลยฝ้ากระดูจางลงนะคะก็คือทนแดดได้นานขึ้นนั่นเอง เรื่องต่อมาเลยนะคะที่เขาช่วยในเรื่องก็คือผิวใสริ้วรอยเพิ่มความชุ่มชื้นคอลลาเจนนะคะพวกที่แต่งหน้าไม่ติดมีริ้วรอยผิวหมองคล้ำผิวลอก พวกนี้เกิดจากการที่ผิวขาดน้ำทั้งนั้นเลยนะคะทานของเรานะคะจะมี HACP คอลลาเจนที่ไปช่วยให้ เติมน้ำให้กับผิวมีเซราเพียวนะคะที่ป้องกันไม่ให้น้ำระเหยนะคะทานของเราไปแล้วจะได้ทั้งคอลลาเจนแล้วก็ได้ทั้งน้ำนะคะผิวจะมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะจะดีจากภายในสู่ภายนอกเลยยังมีฤทธิ์การต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระเราเจอได้ยังไงนะคะเจอจากรังสี UV แสงแดดนะคะเจอจากมลภาวะต่างๆควันรถนะคะมีความเครียดนะคะหรือว่าอาหารพวกที่ของทอดเนาะของทอดของหมักของดองนะคะหรือว่าออกกำลังกายแบบหักโหมหนักมากนะคะแล้วก็อาจจะมีเกิดจาก ติดเชื้อต่างๆกัมมันตรังสีต่างๆนะคะตัวนี้ก็อนุมูลอิสระเนี่ยอันตรายมากจะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆนะคะโรคเสื่อมทุกอย่างเลยนะคะในร่างกายการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดจากการที่มีอนุมูลอิสระเยอะนะคะไปกัดกินเขาไปกัดกินเซลล์ต่างๆของเรานะคะทีนี้มาดูกันนะคะเขาบอกว่าอนุมูลอิสระเนี่ยก็เหมือนสนิมกัดกินเซลล์นะคะแล้วถามว่าร่างกายเราเนี่ย มีกลไกกำจัดอนุมูลอิสระอย่างไรเนาะอันแรกเลยนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีเอนไซม์นะคะที่กำจัดอยู่แล้วผลิตเองมากำจัดนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราเนาะกินของทอดกินของหมักเจอมลภาวะต่างๆมันก็ไม่พอนะคะวิธีที่สองเลยต้องได้รับจากการทานอาหารทานพวกอาหารเสริมนะคะเข้ามานะคะ แล้วถามว่าอาการที่บ่งบอกของการขาดสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะบอกเลย6ระบบทั้งร่างกายนะคะปวดหัวมีริ้วรอยเจ็บข้อเจ็บเข่า ถ้าหนักหน่อยก็มะเร็งหนักหน่อยก็เจ็บหัวใจนะคะ พวกไตวายอะไรพวกนี้ความดันเบาหวานนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับโรคนะคะที่เราเป็นโรคพวกเสื่อมเซลล์เสื่อมพวกนี้เกิดจากการอนุมูลอิสระกัดกินทั้งนั้นเลยนะคะแล้วถามว่า ของโจล่าซันเนี่ย ส่วนผสมทุกตัวนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทุกตัวนะคะ สามารถทานโจล่าซันแล้วนะคะได้ทั้งผิวได้ทั้งสุขภาพด้วยนะคะบางคนก็จะบอกว่าไม่ทานหรอกอาหารเสริมอ่ะไปกินส้มก็ได้ส้มก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ ทานได้นะคะแต่นี่จะเปรียบเทียบให้ดูถ้าสมมุติว่าร่างกายเราต้องการ ส้มเขามีวิตามินซีนะคะต้องการวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน สมมุติว่า 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยต้องกินส้มถึง10 กิโลต่อวันถึงจะถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะแต่ถ้าอีกคนนึงตื่นเช้ามากินอาหารเสริมเม็ดเดียวเลยจบนะคะถ้าคุณ ต้องกินแบบนี้ทุกวันทุกวันกินส้มวันละ10วันละ10ได้สารต้านอนุมูลอิสระจริงแต่อย่าลืมนะคะจะได้เบาหวานแถมไปด้วย <laughs> นะคะตรงนี้แล้วถามว่าถ้าเราอยากได้ วิตามินหลายๆอย่างล่ะเราไปซื้อไลโคปีนมาเราไปซื้อวิตามิน B มาเราไปซื้อวิตามิน C มาตื่นเช้ามา10 กว่าเม็ด เห็นแล้วก็ไปเลยเหนื่อยกินเลยนะคะบอกเลยว่าต้องไปกินตัวไหน มากินโจล่าซันนี่เลยตัวเดียวนะคะได้ครบทุกอย่างนะคะได้ครบทุกมีวิตามิน10 ชนิดเลยนะคะมาทานตัวนี้เลยดีกว่านะคะ เรามาในคอนเซปต์เธอมีดีเราดีกว่านะคะเธอเป็นอาหารผิวฉันป้องกันผิวและสะท้อนแสงแดดได้ เธอมีคอลลาเจนฉันก็มีคอลลาเจนเหมือนกันแต่ฉันเติมน้ำให้เธอด้วยฉัน มีสลายฝ้าให้เธอด้วยนะคะ1ตัวนะคะได้ครบเลยทั้งอาหารผิวทั้งสุขภาพทั้งป้องกันแสงแดดนะคะบอกเลยว่าครบนะคะพูดขนาดนี้แล้วต้องซื้อไปทานแล้วนะคะ มาดูข้อ4กันเลยนะคะโจล่าซันรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างไรนะคะวันนี้มี่สรุปมาเป็น3กระบวนการรักษานะคะกระบวนการแรกเลยคือป้องกันผิวจากสิ่งปัจจัยภายนอกนะคะเป็นแสงแดดนั่นเองนะคะเราป้องกัน step ที่2เลยนะคะยับยั้งการผลิตเม็ดสีที่มากเกินไปนะคะทั้งปัจจัยภายในนะคะที่เป็นตัวกระตุ้นทั้งฮอร์โมนทั้งยาต่างๆนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนตำรวจเลยไปยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูเลยบอกเม็ดสีค่อยๆไปให้ผลิตตามปกตินะคะ2กระบวนการแรกเนี่ยจะเป็นการปกป้องนะคะป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าใหม่นะคะทั้งภายในและภายนอกนั่นเองนะคะพอฝ้าใหม่มันไม่เกิดแล้วเนี่ยเราก็จะไปสลายฝ้าเก่ากัน เรามาดูการ สลายฝ้าเก่านะคะโจล่าซันจะเป็นกระบวนการผลัดเซลล์ผิวใหม่เนาะเราจะทำตามกระบวนการร่างกายเราเลยนะคะแต่ว่าร่างกายเราเนี่ย 1ชั้นนะคะเขาจะใช้เวลา 28 วันในการผลัดเซลล์ บางคนดูไม่ออกเนาะว่าการผลัดเซลล์เนี่ยผลัดยังไงเราลองเอาแขนนะมาเอามือนะคะมาถูแขน ถูเลยค่ะถูเลยค่ะเราจะเจออะไรเจอขี้ไคลนะคะบางคนเนี่ยสีอ่อนบางคนสีเข้มแล้วเราลองนึกดูอันนี้แค่ชั้นเดียวนะคนที่เป็นฝ้าและสีเข้มๆที่มันแสดงออกมาที่หน้ามันก็ต้องเรียงกันเป็นตับเลยลงไปข้างล่างถึงจะแสดงออกมาเป็นสีเข้มได้ ถูกไหมคะนี้เรามาดูกันว่ามันผัดยังไงเนาะเรามาดูชั้นที่1นะคะชั้นที่1เนี่ยโจล่าซันจะไปกระตุ้นให้ผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมา เซลล์ใหม่เนี่ยจะเป็นเซลล์ที่ไม่มีเม็ดสีเลยจะเป็นเซลล์สีขาวบริสุทธิ์เลยนะคะส่วนเซลล์เก่าที่เป็นฝ้าสมมุติว่าเซลล์ฝ้าอยู่ชั้นที่2เขาผลิตเซลล์ใหม่มาเซลล์ใหม่ก็จะดันเซลล์ฝ้าขึ้นปึ๊บ เซลล์ใหม่ผลิตมาอีกดันเซลล์ฝ้าขึ้นอีกปึ๊บนะคะถ้าคนที่เป็นอยู่ชั้นแบบเป็นฝ้าตื้นเนาะเดือนแรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มเห็นผลเลยนะคะ ถ้าคนเป็นฝ้าฝังลึกเนี่ยบางคนบอกว่าพี่เป็นฝ้าบางๆจะเจอกรณีนี้นะคะพี่เป็นฝ้าบางๆแต่ทำไมเนี่ยพอพี่กินโจล่าซันไปแล้วเนี่ยทำไมพี่รู้สึกว่าฝ้ามันเข้มขึ้นนะคะไม่ต้องสงสัยเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเร่งในการผลิตเซลล์ฝ้าเนี่ยจากชั้นลึกๆนะคะตาเขาเนี่ยจะมองเห็นว่าเป็นบางๆถูกไหมเขาก็เลยเข้าใจว่าฝ้าเขาเนี่ยเป็นบางเป็นนิดเดียวแต่จริงๆมันอยู่ลึกเนาะพอตัวนี้ดันขึ้นไปดันขึ้นไปฝ้ามันก็จะอยู่ตื้นขึ้นตื้นขึ้นทำให้ตาเขาเนี่ยมองเห็นนะคะว่าฝ้ามันรู้สึกว่าเข้มเนาะเข้มขึ้นแต่จริงๆคือฝ้ามันตื้นขึ้นนะคะขอบจากมัวเบอร์มันจะชัดขึ้นนะคะยิ่งตื้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งผลัดเซลล์ผิวเร็วนะคะหลังจากนั้นมันผลัดเซลล์ผลัดเซลล์หน้าเราเนี่ยจะดูกระจ่างใสขึ้นฝ้าจะจางลงเรื่อยๆนะคะ ก็เลยคนที่เป็นฝ้าที่10 ปี 20 ปีนะคะต้องใช้เวลารักษาหน่อยเนาะการผลัดเซลล์เราต้องใช้ถึง 28 วันต่อ 1 ชั้นแต่โจล่าซันเนี่ยมาช่วยให้มันเร็วขึ้นนะจาก 28 อาจจะทุกๆ 5 วันทุกๆ 3 วันนะคะก็จะ รักษากันแบบ 4 เดือน 5 เดือนนี้ถือว่าเร็วมากๆเลยนะมาดูกันนะคะพูดขนาดนี้แล้วนะคะถามว่าปลอดภัยไหม บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะของเราได้รับมาตรฐานจาก BSI นะคะเป็นหน่วยงานที่การันตีพวกอาหารเสริมเนาะเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกที่ทั่วโลกเขายอมรับเลยนะคะมาตรฐานที่2เลย GMP นะคะเป็นมาตรฐานโรงงานในไทยเนาะเราก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาตรฐานที่3เลยเป็นมาตรฐาน HACCP เป็นมาตรฐานโรงงานเหมือนกันโรงงานที่ต้องดูตั้งแต่ขั้นตอนการรับวัตถุดิบจนถึงขั้นตอนปากผู้บริโภคเลยนะคะเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับนะคะถ้า ผลิตภัณฑ์ไหนมี HACCP เนี่ยสามารถ ส่งผ่านทั่วโลกได้เลยนะคะเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เนาะเราก็ดูมาตรฐานตรงนี้ด้วยนะคะบางตัวเนี่ยมีแค่ GMP นะคะ ถ้าส่งไปต่างประเทศนะคะอาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะไม่มีมาตรฐานนะคะแต่ของเราเนี่ยมีทั้ง BSI GMP HACCP สามารถส่งผ่านได้ทุกประเทศแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะสารสกัดของเรานะคะยังได้รางวัลระดับโลกอีกด้วยนะคะการที่เราจะได้รางวัลระดับโลกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีงานวิจัยรองรับนะคะวิจัยแล้ววิจัยอีกมีผลทางแลบรองรับนะคะมีผล คนที่ใช้จริงนะคะรองรับนะคะก็เหมือนกับตอนนี้ยุคโควิดนะคะการที่จะผลิตวัคซีนโควิดออกมาเนี่ยเขาต้องวิจัยแล้ววิจัยอีกทดสอบในคนแล้วทดสอบในคนอีกนะคะเห็นผลถึงจะเอามาขายนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะของเราขอเสียงตบมือด้วยนะคะแล้วถามว่ากินแล้วเนี่ยมันจะค้างในตับในไตไหม หลายคนก็ถามมาเยอะนะคะพี่ทานต่อเนื่องนะคะจะค้างในตับในไตหรือไม่ไตจะทำงานหนักหรือไม่นะคะวันนี้นะคะมี่ก็ขออนุญาตเอาของบอสมาให้ดูเลยนะคะเป็นผลตรวจประจำปีนะคะตอนนี้โจล่าซันของเราก็ใกล้จะ2 ขวบแล้วนะคะบอสเขาก็กินตั้งแต่เริ่มขายโจล่าซันเลยจนมาถึงปัจจุบันก็ปีกว่าๆนะคะเรามาดูกันว่าจะมีอะไรค้างในตับในไตหรือไม่หรือว่าไตจะทำงานหนักหรือไม่หรือมีโลหะหนักหรือไม่ มาดูกันที่ผลการทำงานของตับและไตนะคะค่าปกติของผู้ชายนะคะการทำงานของตับจะอยู่ที่0 ถึง 40นะคะแต่บอสของเราอยู่ที่18นะคะ มาดูการทำงานของไตไตจะทำงานหนักหรือไม่นะคะ ค่าปกติอยู่ที่5 ถึง 20นะคะแต่บอสเราอยู่ที่13นะคะเอามาให้ดูคนเดียวไม่หนำใจ ต้องเอา มาให้ดูอีกคนนะคะของบอสเกตนะคะของผู้หญิงการทำงานของตับเนี่ยค่าปกติจะอยู่ที่0ถึง 32นะคะ ของบอสเกตอยู่ที่17นะคะแล้วผลการทำงานของไตนะคะ ปกติจะอยู่ที่5ถึง 20นะคะแต่บอสของเราอยู่ที่16นะคะงั้นเป็นการการันตีได้เลยว่าทานโจล่าซันแล้วนะคะไตไม่ทำงานหนักนะคะตับไม่มีโลหะหนักนะคะทานโจล่าซันสบายใจได้เลยนะทุกคนนะคะปลอดภัย 100% นะคะบอสของเรานะคะทดลองทานเองทุกอย่างนะคะโจล่าซันเนี่ยได้ทั้งอาหารผิวนะคะได้ทั้งสุขภาพนะคะได้ทั้งป้องกันแสงแดดต่างๆมาทำร้ายป้องกันเซลล์เสื่อมด้วยนะคะพูดขนาดนี้แล้วต้องไปซื้อกินแล้วนะคะ สำหรับวันนี้มี่ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ